ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ผีต้องจ่าย ห้าสิบ ล้านปอนด์แลกเอ็มเบโมเสริมคม สโมสรแมนยูไนเต็ดถูกเรียกร้องจากเบรนท์ฟอร์ดต้นสังกัดของแบรนด์เอ็มเบโมให้หอบสินสอดมูลค่า ห้าสิบ ล้านปอนด์หากอยากร่วมงานแข้งดีกรีแคนดิเดตผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำปีของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า รายงานจากทอล์กสปอร์ตว่าตำแหน่งกองหน้าริมเส้นของยูไนเต็ดตลาดซัมเมอร์นี้อาจปล่อยออกถึง สี่ คนได้แก่มาคัส แรชฟอร์ด อันโตนี เจดอน ซานโช หรืออาเลียนโด การ์นาโช ยังไม่รวมมิดฟิลด์เชิงสร้างสรรค์อย่างคริสเตียน เอริกเซนที่หมดสัญญาออกไปแล้ว หรือจะเป็นกัปตันบรูโน่ แฟร์นันด์ซึ่งถูกต่อแยจากทีมในซาอุดิโปรลีก คาเนแล้วจะสามารถปั้นเงินทุนไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์เพื่อให้เฮดโค้ชรูเบน อโมริมต่อยอดคัดสรรนักเตะที่ตรงสเปคกับระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง สำหรับทวงคืนความยิ่งใหญ่ในซีซั่นหน้า นั่นทำให้ชื่อของแข้งวัย ยี่สิบห้า ปีโผล่มาในช็อตลิสต์เพราะจุดเด่นยิงคมแข็งแกร่ง ทัศนคติการเล่นเพื่อทีมและผ่านประสบการณ์บนพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาแล้ว ตำแหน่งถนัดของดาวเตะแคเมรูนคือหน้าขวาแต่ก็สามารถหุบยืนตรงกลางหรือเป็นคู่เบอร์สิบระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง อย่างไม่เคอะเขิน ภาพรวมฤดูกาลนี้ สี่สิบสอง นัดทุกรายการทำไป ยี่สิบ ประตู เก้า แอสซิสต์ แค่คิดขายก็บ้าแล้ว ยอร์กชี้แมนยูไม่ควรปล่อยการ์นาโชดวายอร์กตำนานกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แสดงความเห็นว่าปีศาจแดงไม่ควรปล่อยอาเลโดการ์นาโชปีกดาวรุ่งออกจากทีม ช่วงหลายวันที่ผ่านมากระแสข่าวการย้ายทีมของการ์นาโชรุนแรงมากๆ หลังจากดาวเตะชาวอาร์เจนตินให้สัมภาษณ์เชิงไม่พอใจ ที่เขาออกสตาร์ทเป็นตัวสำรองในเกมยูฟ่ายูโรปาลีกรอบชิงชนะเลิศ ก่อนที่เจ้าตัวจะไม่มีชื่อติดทีมในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดปิดฤดูกาล ยอร์กเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคงเพี้ยนไปแล้ว ถ้าคิดที่จะขายอาเลโดการ์นาโช เขายังอายุน้อยอยู่และเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์มากๆ มันเป็นเรื่องธรรมดาที่เขาจะฟอร์มตกบ้าง เพราะที่ยูไนเต็ดมันมีความคาดหวังที่สูงลิบ ปัญหาก็คือขุมกำลังของที่นั่นน่ะ ไม่แกร่งพอที่จะเปิดช่องให้ทีมทำการพักเขาได้ ตัวแทนมันไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกัน ทุกวันนี้เขาลงเล่นเยอะเกินไปสำหรับนักเตะในวัยแบบเขา และผมก็เห็นใจเขาเกี่ยวกับเรื่องนั้น ถ้าเขาได้พักบ้างก็จะมีไฟมากกว่าเดิมตอนที่กลับมาลงเล่นได้ เขาต้องการช่วงเวลาสำหรับการเรียนรู้แบบนั้น และมันเป็นหน้าที่ของผู้จัดการทีมที่ต้องช่วยเขาในเรื่องนั้น แต่ที่ผ่านมาเขาไม่ได้พักมากพอเพราะว่ายูไนเต็ดไม่สามารถพักเขาได้ ผมคิดว่าเขาดูหมดแรงนิดๆมากกว่าจะเป็นเรื่องอื่น แต่แค่การคิดที่จะโละเขาก็เป็นเรื่องที่บ้ามากๆของทางแมนยูไนเต็ดแล้ว รอยคีนเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรเลือกเสริมทัพนักเตะภายในพรีเมียร์ลีกก่อนที่จะหันไปมองแข้งจากต่างแดน ยูไนเต็ดจบอันดับที่ สิบห้า ของพรีเมียร์ลีกหลังเอาชนะแอสตันวิลล่า สองต่อศูนย์ ในวันสุดท้าย หลังต้องพบกับความพ่ายแพ้ในนัดชิงชนะเลิศยูโรปาลีก คาดว่ารูเบน อาโมริมจะได้รับงบประมาณเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมของเขาหลังจากที่ให้คำมั่นว่าจะยังคงอยู่ในตำแหน่งต่อไปและทางคีนก็เชื่อว่าการเสริมทัพนักเตะจากภายในลีกจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับทีม ปีหน้าพวกเขาจะแย่ไปกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วใช่ไหมพวกเขาแย่ไปกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วคีนกล่าววิจารณ์อดีตสโมสรของเขาอย่างตรงไปตรงมากับสกายสปอร์ต พวกเขาจะต้องปรับปรุงเห็นได้ชัดว่าสัญญาของผู้เล่นบางคนหมดลงแล้วพวกเขาจะต้องย้ายออกไปเราต้องไปหาผู้เล่นใหม่เข้ามาพวกเขาจำเป็นต้องดึงผู้เล่นที่รู้จักพรีเมียร์ลีกเข้ามา ผู้เล่นที่เซ็นสัญญาในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาส่วนใหญ่เป็นผู้เล่นที่ไม่เคยเล่นในพรีเมียร์ลีกมาก่อนและพวกเขาต้องดิ้นรนเพื่อปรับตัวให้เข้ากับมัน พวกเขาต้องกลับไปที่พื้นฐานและคว้าผู้เล่นที่เก่งและมีประสบการณ์จริงๆที่รู้จักพรีเมียร์ลีกเป็นอย่างดีและผู้เล่นที่แข็งแกร่งซึ่งสามารถแสดงศักยภาพออกมาได้ทุกสัปดาห์และทำผลงานได้ดีให้กับแมนยูไนเต็ด ผมไม่ได้หมายถึงการกลับไปท้าทายแชมป์แต่คือการพาแมนยูไนเต็ดกลับขึ้นไปอยู่ในอันดับบนของตาราง คุยกันแล้วเผยบอสเจ๋งบินพบบอร์ดผีก่อนแจ้งข่าวอยู่ต่อรายงานข่าวระบุว่ารูเบน อาโมริมบอสใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเดินทางด่วนไปที่โมร็อกโกเพื่อเข้าประชุมกับทีมบริหารของสโมสรก่อนจะกลับมาแจ้งข่าวการอยู่ต่อของเขากับทีมรวมไปถึงอนาคตของอเลฮันโด การ์นาโชด้วย ยูไนเต็ดต้องเผชิญกับฤดูกาลที่ย่ำแย่โดยแพ้ สิบแปด จาก สามสิบแปด เกมในพรีเมียร์ลีกจนจบฤดูกาลในอันดับที่ สิบห้า พวกเขาต้องทุ่มสุดตัวเพื่อที่กอบกู้ฤดูกาลอันน่าผิดหวังในค่ำคืนที่บินเบาเมื่อวันพุธแต่ปีศาจแดงกลับทำผลงานได้ไม่ดีนักจนแพ้ให้กับสเปอร์ หนึ่งต่อศูนย์ ตามรายงานของ The Athletic ระบุว่าภายหลังความพ่ายแพ้ในบินเบาอาโมริมได้เดินทางไปโมนาโกในวันศุกร์เพื่อเข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการบริหารประจำเดือนของสโมสร เมื่อกลับมาที่แมนเชสเตอร์ภายหลังจากเข้าประชุมกับทางผู้บริหารเสร็จสิ้นผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสก็ได้แจ้งข่าวกับทีมว่าเขาจะอยู่ต่อในฤดูกาลหน้า ในวันเดียวกันนั้นเองอาโมริมได้แจ้งกับอเลฮันโด การ์นาโชว่าเขาสามารถออกจากสโมสรได้เลยในช่วงซัมเมอร์นี้แข้งชาวอาร์เจนตินาถูกตัดชื่อออกจากทีมในนัดปิดฉากฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ด้วยชัยชนะ สองต่อศูนย์ เหนือแอสตันวิลล่า การ์นาโชคือผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ไม่ได้อยู่ในทีมวันนี้และผมไม่มีข่าวอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงในวันนี้อาโมริมกล่าวหลังจากชัยชนะเมื่อวันเสาร์ เมื่อถูกกดดันว่าวันนี้จะเป็นเกมสุดท้ายของการ์นาโชกับสโมสรหรือไม่อาโมริมกล่าวอย่างตรงไปตรงมาว่าการ์นาโชคืออีกหนึ่งผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต หนึ่งร้อยล้านพอไหมเผยงบพี่เจ๋งมูเครื่องผีรายงานจาก The Athletic ออกมาเปิดเผยว่ารูเบน อโมริมนายใหญ่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้รับงบประมาณสำหรับตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้ประมาณหนึ่งร้อยล้านปอนด์ ยูไนเต็ดมีแผนที่ปล่อยนักเตะออกจากทีมจำนวนมากหลังจากพลาดโอกาสไปเล่นบอลยุโรปโดยมีเป้าหมายเพื่อลดขนาดทีมชุดใหญ่ลงอย่างชัดเจนหากพวกเขาสามารถคว้าตัวเลียมดีแลบศูนย์หน้าจากอิปสวิชและมาชุดคุนย่าจากวูฟได้จริงงบประมาณหนึ่งร้อยล้านปอนด์ก็อาจหมดไปกับสองดีลนี้อย่างไรก็ตามยูไนเต็ดมีแผนที่จะเพิ่มงบเสริมทัพเพิ่มเติมจากการขายนักเตะออกไปโดยมีชื่อของอเลนโด กานาโชและมาคัส แรชฟอร์ดเป็นเป้าหมายหลักการขายที่น่าจะทำเงินก้อนโตให้กับสโมสรโดยน่าจะอยู่ที่ประมาณหกสิบล้านปอนด์และสี่สิบล้านปอนด์ตามลำดับ รายงานยังระบุว่าบรูโน่ แฟร์นันด์ เจดอน ซานโช อันโตนี ไทเลอร์มาเลเซีย ราสมุส ฮอยลุน และกาซิมิโร่ ก็อาจถูกปล่อยออกจากทีมเช่นกัน ทำไมเป็นมาเตอุส คุนย่าแล้วจะเล่นตรงไหนในทัพแมนยู ขอขอบคุณบทความจากบอบู เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่า หนึ่ง มาเตอุส คุนย่ากำลังจะแปลงร่างเป็นปีศาจแดงแถมได้สวมใส่หมายเลขสิบในไม่ช้า พร้อมกับราคามิใช่น้อยๆ หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ ตัวเลขดังกล่าวคือค่าฉีกสัญญาที่วูฟแฮมตันตั้งเอาไว้ตอนที่จับนักเตะต่อสัญญาใหม่เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามทีมหมาป่ามีโปรโมชั่นพิเศษผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ โดยต้องจ่ายก่อนทันทีส่วนหนึ่ง ส่วนที่เหลือให้แบ่งจ่ายอีกสองงวดได้ภายในสองปี ฮ่าฮ่าฮ่า สอง สนนราคา หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ไม่ใช่ถูกๆนะครับ เฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์การเงินของสโมสรกำลังฉุกเฉินแบบนี้ แต่การจะซื้อแนวรุกตัวหลักของทีมในอังกฤษด้วยกันยุคนี้มันก็ต้องวอดวายประมาณนี้แหละ อาร์เซนอลซื้อไคฮาแวร์ตจากเชลซีด้วยค่าตัว หกสิบห้า ล้านปอนด์ ขณะที่สเปอร์ก็กระชากโดมินิกโซลันกี้จากบอร์นมัธด้วยราคาเดียวกัน ส่วนนักเตะที่ชาติตระกูลสูงกว่ายกตัวอย่างอเล็กซานเดอร์อีซักหรือโอลี่วัตกินส์ ราคายิ่งมิอาจเอื้อม สาม หากดูจากผลงานยิงไป ยี่สิบเก้า ประตูกับอีก สิบสาม แอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกของมาเตอุส คุนย่าตลอด สอง ฤดูกาลครึ่งที่ผ่านมากับทีมอย่างวูฟแฮมตันถือว่าไม่ธรรมดา แถมบทบาทที่เฉิดฉายก็คือการเล่นเป็นตัวรุกหลังกองหน้าในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง อีกต่างหาก บางทีดาวเตะสายพันธุ์แซมบ้าวัย ยี่สิบห้า ปีผู้นี้อาจจะไปได้สวยในแนวทางของรูเบน อาโมริม โดยมีผลงานที่พิสูจน์มาแล้วว่าเล่นได้ในสมรภูมิโหดอย่างพรีเมียร์ลีก สี่ ปัญหาสำคัญที่ทำให้แมนเต็ดนั่งเบียดกับความตกต่ำอย่างต่อเนื่องในช่วงหลังคือชอบไปทุ่มซื้อตัวรุกจากลีกอื่นมาในราคาบ้าคลั่ง แล้วพอเลื้อยตูดมาดันปรับตัวให้เข้ากับบอลอังกฤษไม่ได้ เจดอน ซานโช อันโตนีและลาสมุส ฮอยลุนทุกคนล้วนมีค่าตัวไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์ ดังฉะนั้นสนนราคา หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ของมาเตอุส คุนย่าก็ดูจะเป็นการลงทุนที่ดีกว่า หวังว่านะ ห้า คาดว่าตำแหน่งที่มาเตอุส คุนย่าจะได้เล่นเป็นหลักคือหนึ่งใน double ten ซึ่งรูเบน อาโมริมยังขาดนักเตะที่เล่นได้อย่างเป็นธรรมชาติ ส่วนตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าแหล่งข่าวทุกสำนักยืนยันว่าเดี๋ยวเอานะแน่นอน โดยเป้าหมายที่เป็นไปได้มากที่สุดและนาทีนี้ก็คือเลียมดีแลป แค่สองตำแหน่งนี้ยังไม่เพียงพอต่อการพาปีศาจแดงกลับมาจากป่าช้านะครับขอโทษ แต่การรีบขยับเสริมทัพตั้งแต่เนิ่นๆก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีว่าทีมชุดนี้ต้องสังคายนาโดยด่วน บอสเจ๋งรับผีต้องเซ็นนักเตะแบบเฮเว่นเพิ่ม รูเบน อโมริมเฮดโค้ชของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกปากชมไอเดนเฮเว่นหลังโชว์ฟอร์มเด่นในเกมที่ทีมเปิดบ้านชนะแอสตันวิลล่า สองต่อศูนย์ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา พร้อมบอกว่าสโมสรจำเป็นต้องหานักเตะแบบนี้มาเสริมอีก เจ้าหนูวัย สิบแปด ปีเพิ่งย้ายมาจากอาร์เซนอลมาอยู่กับปีศาจแดงในตลาดหน้าหนาว และได้ลงเล่นตัวจริงนัดแรกไปเมื่อเดือนมีนาคมหลังหายจากอาการบาดเจ็บ ในเกมกับวิลล่าเขาได้ลงเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายและมีส่วนช่วยให้ทีมเก็บคลีนชีตในพรีเมียร์ลีกได้เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เกมเสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้ ศูนย์ต่อศูนย์ เมื่อวันที่ หก เมษายน เฮเวนอยู่ในสนามจนถึงนาทีที่ หกสิบหก ก่อนจะถูกเปลี่ยนตัวแทนที่โดยจอห์นนี่ อีแวนส์พร้อมฝากสถิติที่น่าประทับใจเคลียร์บอล ห้า ครั้งตัดบอล สาม ครั้งแย่งบอลสำเร็จ หนึ่ง ครั้งและจ่ายบอลสำเร็จ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ต้องยกเครดิตให้เจสันวิลคอกผู้อำนวยการเทคนิคของแมนเต็ดที่ทำงานได้ดีมากอาโมริมให้สัมภาษณ์กับ เอ็ม ยู ที วี การคว้าเอเดนเข้ามาเขาเป็นนักเตะแบบที่เราต้องการเลยเพราะเขามีทั้งคาแรคเตอร์ความกล้าและคุณภาพแถมเพิ่งหายเจ็บหนักกลับมาได้ขนาดนี้นักเตะแบบนี้แหละที่เราต้องมีเพิ่มนับตั้งแต่ย้ายมาเฮเว่นลงเล่นให้แมนเต็ดไปแล้ว หก นัดแบ่งเป็นตัวจริง สาม นัดตัวสำรอง สาม นัดและที่น่าสนใจคือทุกนัดที่เขาออกสตาร์ททีมไม่เสียประตูจากเกมโอเพ่นเพลย์เลย เจมี่แนะผีควรขายบรูโน่หากได้ข้อเสนอที่ดีเจมี่เรดแนปอดีตกองกลางคนดังมองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรจะปล่อยบรูโน่แฟร์นันด์ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หากมีข้อเสนอที่เหมาะสมเข้ามาสตาร์ทีมชาติโปรตุเกสถือเป็นนักเตะที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นที่สุดของสโมสรนับตั้งแต่มาร่วมทีมเมื่อปี สองพันยี่สิบ แม้ในช่วงเวลาที่ย่ำแย่ของสโมสรเขาก็เป็นความหวังในการฉุดทีมขึ้นมาแต่ในมุมมองของเรดแนปชี้ว่าปีศาจแดงควรจะรับข้อเสนอขายบรูโน่หากเป็นตัวเลขที่ดีและเข้ามาช่วยปรับปรุงทีมได้หลังเกมสุดท้ายของฤดูกาลเรดแนปกล่าวกับสกายสปอร์ตว่ามันบ่งบอกคุณทุกอย่างเมื่อคุณพิจารณาทีมชุดนี้และคิดกับตัวเองว่ามีกี่คนที่คุณจะไม่ขายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์ผมคิดว่ายกเว้นเลนี่โยโรเพราะเขาเพิ่งมาอยู่กับทีมไม่นานและเป็นผู้เล่นอายุน้อยผมคิดว่าผู้เล่นทุกคนของยูไนเต็ดควรพร้อมถูกขายเมื่อถูกถามถึงบรูโน่อดีตมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษบอกว่าผมจะขายเขาในตอนนี้และผมเป็นแฟนตัวยงของเขานะผมคิดว่าเขาคือคนเปลี่ยนเกมได้แต่ผมคิดว่าถ้ามีข้อเสนอที่เหมาะสมที่คุณสามารถเอามาใช้เสริมทีมได้ผมคิดว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ดีเขาคือนักฟุตบอลชั้นนำเขาทำผลงานแย่ในช่วงกลางสัปดาห์แต่เขาเป็นดาวเด่นของทีมในปีนี้แต่ถ้ามีข้อเสนอที่ดีเข้ามาและคุณสามารถเอามาปรับปรุงทีมได้ผมจะรับมันอย่างแน่นอน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ